ความสามารถอย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆคนอาจจะอยากมีมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือความสามารถในการอ่านใจคน ความสามารถในการที่จะทำให้เราค่ะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างเข้าอกเข้าใจนะคะ และหนังสือเล่มนี้ค่ะ อ่านใจคน เก้า นิสัยในพริบตา ก็เป็นหนังสือนะคะที่พูดถึงทฤษฎีของลักษณะนิสัย ที่เรียกว่าทฤษฎีนพลักษณ์นะคะ ทฤษฎีนพลักษณ์เป็นทฤษฎีที่เปิดเผยให้เห็นถึงมุมมองแล้วก็จุดศูนย์รวมของจิตใจในส่วนลึกที่สุดของมนุษย์ค่ะ เขาจะดึงเอาลักษณะเด่นของบุคลิกภาพทั้ง เก้า รูปแบบให้แสดงออกมาอย่างชัดเจนนะคะ นพลักษณ์เนี่ยเหมือนกับกระจกบานหนึ่งค่ะ ที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยค่ะได้ค้นพบแล้วก็มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร จากรูปแบบทั้ง เก้า ที่แตกต่าง ซึ่งถ้าหากว่าเรานะคะทุ่มเทสติปัญญาเพื่อที่จะเข้าใจตนเอง แล้วก็เข้าใจคนอื่นเนี่ยในความเป็นจริง เราเนี่ยจะทำให้เรานะคะสามารถเป็นเหมือนนักจิตวิทยาได้เลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะไปเข้าใจคนอื่นนะคะ อันดับแรกเลยหนังสือเล่มนี้บอกว่าเราควรที่จะเข้าใจแล้วก็รู้จักตัวเองก่อน แล้วก็อย่างที่เจบอกไปแล้วนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ได้แบ่งนิสัยคนนะคะออกเป็นทั้งหมดนะคะ เก้า แบบด้วยกันนะคะ เก้า นิสัย แล้วก็แบ่งเป็นสีๆด้วย เดี๋ยวจอยจะลองสรุปให้ฟังก่อนนะคะว่า เก้า นิสัยเนี่ยทั้งหมายเลขทั้ง เก้า เลขเนี่ยค่ะ มีรูปแบบของแต่ละนิสัยยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ หมายเลขหนึ่ง อ่า ประโยคต่อไปนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยคที่สื่อถึงความเป็นรูปแบบนิสัยแต่ละรูปแบบนะคะ ประโยคของหมายเลขหนึ่งค่ะ เขาจะพูดว่า ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ทั้งนั้น เพราะฟันซี่ที่หกฝั่งซ้ายของฉันมันโยก หมายเลขสองค่ะ ฉันหยุดทำเพื่อคุณไม่ได้หรอกนะ หมายเลขสาม ถ้าฉันไม่ได้กำลังทำงานอยู่ แล้วฉันจะอยู่ที่ไหนกันล่ะ หมายเลขสี่ อาทิตย์นี้ฉันทานนมกับขนมปังเป็นอาหารเช้าทุกวัน ฉันคิดว่าฉันคงเป็นบ้าในเช้าวันศุกร์ หมายเลขห้า อย่าพูดอีกเลย ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น หมายเลขหก คุณช่วยบอกทุกอย่างที่ฉันไม่รู้ให้ฉันรู้ด้วยเถอะ หมายเลขเจ็ด ฉันจะใช้สีขาวและสีดำสร้างสายรุ้งเจ็ดสีออกมา หมายเลขแปด เฮ้ ยืนอยู่ตรงนั้น อย่าขยับ หมายเลขเก้า ข้าวสารเยอะเกินไปก็เติมน้ำ น้ำเยอะเกินไปก็เติมข้าวสาร จะเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ไม่สำคัญ เป็นยังไงคะ คุณลองพิจารณาดูนะคะว่า จากประโยคทั้งหมด เก้า ประโยคเนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่จะใช้ประโยคไหน มากที่สุดนะคะ ทีนี้พอเราลองรู้แล้วว่ารูปแบบของการพูดของนพลักษ์แต่ละหมายเลขเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นทำแบบทดสอบกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำแบบทดสอบ ซึ่งแบบทดสอบนี้นะคะ มีทั้งหมดตั้ง หนึ่งร้อยแปด ข้อ จะอยากให้ทุกคนนะคะ เตรียมกระดาษกับปากกาเอามาไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกันเนอะ เดี๋ยวเราจะอธิบายคำขยายความของนพลักษ์ให้ทุกคนฟังก่อน แล้วก็การที่วันนี้เรามาทำแบบทดสอบนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณน่ะอยากที่จะให้ความเป็นตัวเองชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มีข้อแนะนำข้อหนึ่งก็คือว่าเขาบอกว่าหลังจากที่เราได้เข้าใจในนพลักษ์ของตัวเองแล้วเนี่ย ให้เราทำการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ กับคนที่อยู่ในนพลักษ์เดียวกันนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้จะทำให้เราสามารถเข้าใจแล้วก็สัมผัสในตัวเองหรือว่าเข้าใจถึงเสน่ห์ของนพลักษ์มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณอยากที่จะให้การทำแบบทดสอบนี้นะคะ แบบมีความอินมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะส่งแบบทดสอบนี้ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักนะคะ แชร์ออกไปให้เขาทำได้นะคะ ก่อนอื่นเราบอกก่อนนะคะว่านพลักษ์เนี่ยคือทฤษฎีนะคะที่เป็นทฤษฎีวิเคราะห์ลักษณะนิสัยนะคะ ที่ยังไงยังไงก็ยังคงมีขอบเขตจำกัด แล้วก็ยังมีความไม่สมบูรณ์แบบอยู่ แต่มันก็เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งค่ะ ที่พวกเราใช้สำหรับแยกชิ้นส่วนในจิตใจค่ะ และเป็นเพียงสะพานเส้นหนึ่งที่สร้างอยู่ตรงกลางระหว่างพฤติกรรมและจิตใจ เป็นเพียงขาตั้งของกล้องที่จะช่วยให้คุณได้มีมุมมองที่แน่นิ่งสำหรับชื่นชมวิวทิวทัศน์ ดังนั้นนะคะ เราอาจจะไม่สามารถเชื่อนพลักษ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เรามาทำแบบทดสอบกันตรงนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณก่อนด้วยนะคะ ซึ่งนะคะในการที่เราจะทำแบบทดสอบนี้เนาะก็จะขออธิบายขั้นตอนของการทำแบบทดสอบก่อน นั่นก็คือว่าแบบทดสอบนี้จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ข้อนะคะ ทุกคนที่ทำแบบทดสอบนี้จะต้องทำให้เสร็จในครั้งเดียวนะคะ โดยไม่ขาดช่วงนะคะ และแบบทดสอบทั้ง หนึ่งร้อยแปด ข้อนี้นะคะ จะเป็นประโยคบอกเล่าให้ทุกคนนะคะทำเครื่องหมายถูกเอาไว้ที่ประโยคที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด ซึ่งเดี๋ยวจอยจะอ่านให้คุณฟังทีละข้อนะคะ ถ้าข้อไหนที่เรารู้สึกว่าประโยคนั้นเป็นตัวเรานะคะ ให้เขียนหมายเลขข้อเอาไว้ก็ได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าโอเค ข้อนี้คือเรา อย่างเช่น ข้อหนึ่งใช่ อ่ะ เขียนเลขหนึ่ง ข้อสิบห้าใช่ เขียนเลขสิบห้า แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะมาดู อ่า มันจะมีตารางนะคะ เพื่อรวบรวมคะแนน เพื่อเราจะได้ดูว่าหมายเลขหนึ่งถึงเก้าเนี่ย เรานะคะเป็นนิสัยแบบไหนมากที่สุดนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผลของการทดสอบนี้นะคะ มีไว้สำหรับใช้ประกอบการศึกษาเท่านั้น และเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะทำให้คุณรู้จักตัวเองค่ะ อย่ายึดติดกับผมผลของการทดสอบจนไม่สามารถยอมรับแนวคิดอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้เราใช้วิจารณญาณในการทำแล้วก็เชื่อด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มต้นทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ทุกคนมีกระดาษกับปากกาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ข้อไหนที่คิดว่าประโยคนั้นเป็นคุณให้เขียนเลขลงไปทันที แล้วก็ให้ฟังจอยแล้วก็ทำแบบทดสอบนี้รวดเดียวจนจบนะคะ ข้อที่หนึ่ง ฉันเป็นคนสับสนง่ายมาก ข้อที่สอง ฉันไม่อยากเป็นคนที่ชอบวิจารณ์คนอื่น แต่ฉันหยุดวิจารณ์ไม่ได้ ข้อสาม ฉันชอบศึกษาหลักเกณฑ์และทฤษฎีปรัชญาแห่งจักรวาล ข้อสี่ ฉันใส่ใจเยาว์วัยของตัวเองอยู่เสมอ เพราะฉันถือว่านั่นคือต้นทุนในการค้นหาความสนุกสนาน ข้อห้า ฉันชอบความสันโดษ ชอบพึ่งพาตนเองในทุกๆด้าน ข้อหก เวลาที่ฉันประสบปัญหา ฉันจะพยายามไม่ให้คนอื่นรู้ ข้อเจ็ด สำหรับฉันแล้ว การถูกคนอื่นเข้าใจผิดเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมาก ข้อแปด การให้ทำให้ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจมากกว่าการรับ ข้อเก้า ฉันมักจะจินตนาการถึงผลในตอนสุดท้ายที่แย่ที่สุด จนทำให้ตนเองจมอยู่กับความกลัดกลุ้มเสมอ ข้อสิบ ฉันมักจะหยั่งเชิงหรือทดสอบความซื่อสัตย์ของเพื่อนฝูง หรือคนรักอยู่เสมอ ข้อสิบเอ็ด ฉันดูถูกคนที่ไม่เข้มแข็งเหมือนฉัน ในบางครั้งฉันจะใช้สารพัดวิธีกลั่นแกล้งให้พวกเขารู้สึกอับอาย ข้อสิบสอง สำหรับฉันแล้วความสุขสบายทางกายเป็นสิ่งสำคัญมาก ข้อสิบสาม ฉันสามารถอยู่ร่วมกับความโศกเศร้าและความโชคร้ายของชีวิต ข้อสิบสี่ เวลาที่คนอื่นไม่สามารถทำงานในส่วนของเขาให้เสร็จสิ้น จะทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังและโมโหมาก ข้อสิบห้า ฉันมักจะปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อไม่ยอมแก้ไข ข้อ สิบหก ฉันชอบชีวิตที่เหมือนบทละคร มีสีสันหลากหลาย ข้อ สิบเจ็ด ฉันคิดว่าตนเองไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ ข้อ สิบแปด ฉันมีความต้องการด้านประสาทสัมผัสสูงมาก ฉันชอบอาหารอร่อยๆ เสื้อผ้าสวยๆ ฉันชอบความตื่นเต้นที่ร่างกายได้รับ และมีความสุขไปกับมัน ข้อ สิบเก้า เวลาที่คนอื่นขอให้ฉันช่วยอธิบายคำถามที่ไม่เข้าใจ ฉันจะวิเคราะห์และแจกแจงอย่างละเอียด ข้อ ยี่สิบ ฉันชอบนำเสนอตนเอง ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ชวนกระดากใจ ข้อ ยี่สิบเอ็ด บางครั้งฉันจะปล่อยตัวปล่อยใจทำเรื่องเกินตัวโดยไม่คิด ข้อ ยี่สิบสอง เวลาที่ช่วยคนอื่นไม่ได้จะทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดมาก ข้อ ยี่สิบสาม ฉันไม่ชอบให้คนอื่นถามคำถามกว้างๆหรือคลุมเครือไม่ชัดเจน ข้อ ยี่สิบสี่ ในบางเรื่องฉันมักจะตามใจตนเองโดยปราศจากการควบคุม อย่างเช่น การทานอาหารหรือการใช้ยา ข้อ ยี่สิบห้า ฉันยินดีที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น รวมถึงคนรักของฉัน และจะไม่คัดค้านพวกเขาเป็นอันขาด ข้อ ยี่สิบหก สิ่งที่ฉันไม่ชอบมากที่สุดก็คือความเสแสร้ง ข้อ ยี่สิบเจ็ด ฉันรู้ผิดแล้วแก้ไข แต่เพราะมีความยึดมั่นยึดติดสูง คนรอบข้างก็เลยยังรู้สึกกดดันอยู่ ข้อ ยี่สิบแปด ฉันรู้สึกอยู่เสมอว่ามีเหตุการณ์มากมายที่สนุกสนาน น่าสนใจ ชีวิตมนุษย์ช่างมีความสุขเหลือเกิน ข้อ ยี่สิบเก้า บางครั้งฉันชื่นชมตนเองที่เปี่ยมล้นด้วยอำนาจ บางครั้งกลับลังเล ไม่สามารถตัดสินใจ ต้องพึ่งพาคนอื่น ข้อ สามสิบ ฉันเคยชินกับการให้มากกว่าการรับ ข้อ สามสิบเอ็ด ยามเผชิญหน้ากับการข่มขู่กดดัน ฉันจะรู้สึกร้อนรน แต่ก็จะต้านทานอันตรายที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่ยอมแพ้ ข้อ สามสิบสอง ฉันมักจะรอให้คนอื่นเข้าหาฉัน ไม่ใช่ฉันเข้าหาพวกเขาก่อน ข้อ สามสิบสาม ฉันชอบเป็นตัวเอก คาดหวังว่าจะได้รับความสนใจจากทุกๆคน ข้อ สามสิบสี่ ถ้าคนอื่นตำหนิต่อว่าฉัน ฉันจะไม่ตอบรับหรืออธิบาย เพราะฉันไม่ต้องการให้เกิดการโต้เถียงหรือความขัดแย้งใดๆ ข้อ สามสิบห้า บางครั้งฉันคาดหวังที่จะได้รับการชี้นำจากคนอื่น บางครั้งกลับมองข้ามคำเตือนด้วยความหวังดีของผู้อื่น และทำแต่สิ่งที่ฉันอยากทำเท่านั้น ข้อ สามสิบหก ฉันมักจะลืมความต้องการของตนเอง ข้อ สามสิบเจ็ด ในยามที่เผชิญอันตรายคับขัน ฉันสามารถสยบความสงสัยที่มีต่อตนเอง และความร้อนรนในใจได้เป็นอย่างดี ข้อ สามสิบแปด ฉันมีคุณสมบัติของพนักงานขายมาแต่กำเนิด สำหรับฉันแล้วการเกลี้ยกล่อมคนอื่นเป็นเรื่องง่ายมาก ข้อ สามสิบเก้า ฉันจะไม่เชื่อคนที่ฉันไม่สามารถทำความเข้าใจในตัวเขา ข้อ สี่สิบ ฉันชอบทำอะไรในแบบที่คุ้นเคย ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลง ข้อ สี่สิบเอ็ด ฉันใส่ใจคนในครอบครัวมาก มักจะแสดงออกว่าเป็นคนมีความซื่อสัตย์และใจกว้างต่อหน้าคนในครอบครัว ข้อ สี่สิบสอง ฉันมักจะถูกคนอื่นชี้นำ เป็นคนช่างลังเล ไม่มีความเด็ดขาดในการตัดสินใจ ข้อ สี่สิบสาม ฉันใจกว้างมาก ยอมรับได้ทุกอย่าง มีมารยาท แต่มีความสัมพันธ์ทางใจกับคนอื่นเพียงตื้นๆเท่านั้น ข้อ สี่สิบสี่ ฉันนิ่งเงียบ ไม่ชอบพูดจา ดูคล้ายคนที่ไม่รู้จักใส่ใจคนอื่น ข้อ สี่สิบห้า เวลาที่จดจ่อกับการทำงาน หรืออยู่กับสิ่งที่ฉันถนัด คนอื่นจะรู้สึกว่าฉันเย็นชาไร้หัวใจ ข้อ สี่สิบหก ฉันมักจะระแวดระแวดระวังตัวอยู่เสมอ ข้อ สี่สิบเจ็ด ฉันไม่ชอบความรู้สึกที่ต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อคนอื่นอย่างสุดความสามารถ ข้อ สี่สิบแปด หากไม่สามารถบอกเล่าออกมาได้อย่างสมบูรณ์ ฉันขอไม่พูดอะไรเลยยังจะดีเสียกว่า ข้อ สี่สิบเก้า ในใจฉันมีแผนการเยอะเกินกว่า เยอะเกินกว่าที่จะสามารถทำให้เป็นจริงได้ ข้อ ห้าสิบ ฉันมีความทะเยอทะยานสูง ชอบประสบการณ์ท้าทาย และการไต่เต้าขึ้นบนที่สูง ข้อ ห้าสิบเอ็ด ฉันมักจะทำอะไรเพียงลำพัง และแก้ปัญหาด้วยตนเองเสมอ ข้อ ห้าสิบสอง บ่อยครั้งที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง ข้อ ห้าสิบสาม ฉันมักจะแสดงท่าทีลังเลออกมาอยู่เสมอ ฉันเปี่ยมด้วยความเจ็บปวดและชอบเก็บเนื้อเก็บตัว ข้อ ห้าสิบสี่ เวลาที่พบกับคนแปลกหน้าเป็นครั้งแรก ฉันจะแสดงออกอย่างเย็นชาหยิ่งยโส ข้อ ห้าสิบสอง อารมณ์บนใบหน้าของฉันเข้มงวดและแข็งกระด้าง ข้อ ห้าสิบหก ความคิดฉันเปลี่ยนแปลงเร็วดั่งสายลม มักจะไม่รู้ว่าวินาทีต่อไปตนเองต้องการอะไรกันแน่ ข้อ ห้าสิบเจ็ด ฉันมักจะท้าทายตนเองอยู่เสมอ แก้ไขข้อด้อยของตนเองไม่หยุด เพื่อให้ตนเองกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ข้อ ห้าสิบแปด ความรู้สึกของฉันล้ำลึกมาก และมักสงสัยในตัวผู้คนที่มีความสุขอยู่เสมอ ข้อ ห้าสิบเก้า ฉันทำงานมีประสิทธิภาพ รู้จักหาวิธีที่จะทำให้งานเสร็จโดยไวที่สุด ทั้งยังมีความสามารถในการเลียนแบบสูง ข้อ หกสิบ ฉันมีเหตุผล เห็นความสำคัญของการนำมันไปใช้งานได้จริง ข้อ หกสิบเอ็ด ฉันมีความสามารถด้านการสร้างสรรค์ จินตนาการกว้างไกล ชอบที่จะเรียบเรียงเหตุการณ์ขึ้นใหม่ ข้อ หกสิบสอง ฉันไม่เรียกร้องความสนใจจากฝูงชน ข้อ หกสิบสาม ฉันชอบให้เหตุการณ์ทุกอย่างมีระเบียบแบบแผน แต่คนอื่นมักเข้าใจว่าฉันยึดติดจนเกินเหตุ ข้อ หกสิบสี่ ฉันปรารถนาที่จะมีคู่ครองทางใจที่สมบูรณ์แบบ ข้อ หกสิบห้า ฉันมักจะโอ้อวดตนเอง มีความมั่นใจในความสามารถของตนเองสูง ข้อ หกสิบหก หากพฤติกรรมของคนรอบด้านไม่เหมาะสมจนเกินเหตุ ฉันก็จะหาทางทำให้เขาต้องลำบากใจให้ได้ ข้อ หกสิบเจ็ด ฉันเป็นคนเปิดเผย มีความสดใส ชอบไล่ตามความสำเร็จ จุดนี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าตนเองช่างเก่งกาจ ข้อ หกสิบแปด ฉันเป็นเพื่อนและพรรคพวกที่ซื่อสัตย์ ข้อ หกสิบเก้า ฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้คนอื่นชอบฉัน ข้อ เจ็ดสิบ น้อยครั้งที่ฉันจะมองเห็นผลงานและข้อดีของคนอื่น ข้อ เจ็ดสิบเอ็ด ฉันมองเห็นผลงานและข้อดีของคนอื่นได้โดยง่าย ข้อ เจ็ดสิบสอง ฉันมีความอิจฉาริษยาสูง ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น ข้อ เจ็ดสิบสาม ฉันมักจะไม่ไว้วางใจคนอื่นทำงาน หลังจากที่วิจารณ์ผลงานของคนอื่นเสร็จจะลงมือทำใหม่อีกครั้ง ข้อ เจ็ดสิบสี่ เคยมีคนพูดว่าฉันเป็นคนสวมหน้ากาก ข้อ เจ็ดสิบห้า บางครั้งฉันจงใจยั่วโมโหอีกฝ่าย เพื่อก่อให้เกิดการทะเลาะอันไร้เหตุผล แต่ความจริงแล้ว ฉันแค่อยากทดสอบดูว่าฝ่ายตรงข้ามรักฉันหรือเปล่า ข้อ เจ็ดสิบหก ฉันจะปกป้องทุกคนที่ฉันรักด้วยความสามารถทั้งหมดที่มี ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด ฉันจงใจรักษาสภาพอารมณ์ให้ดูมีความสุขอยู่เสมอ ข้อ เจ็ดสิบแปด ฉันชอบที่จะเป็นเพื่อนกับคนที่น่าสนใจเท่านั้น ไม่คบหากับคนน่าเบื่อ เก็บตัว ต่อให้พวกเขาดูเป็นคนที่มีความล้ำลึกมากก็เถอะ ข้อ เจ็ดสิบเก้า ฉันมักจะออกไปข้างนอกเพื่อช่วยเหลือผู้คนอยู่เสมอ ข้อ แปดสิบ บางครั้งฉันจะให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพมาก จนยอมละเลยความสมบูรณ์แบบและกฎเกณฑ์ ข้อ แปดสิบเอ็ด ฉันแทบจะไม่รู้วิธีสร้างความขบขัน ขาดความยืดหยุ่น ข้อ แปดสิบสอง ฉันปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเร่าร้อนและมีความอดทนสูง ข้อ แปดสิบสาม ยามที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน ฉันมักจะรู้สึกเขินอายและไม่สบายใจ ข้อ แปดสิบสี่ ฉันชอบความมีประสิทธิภาพ เกลียดการยืดเยื้อละล้าละลัง ข้อ แปดสิบห้า การช่วยให้คนอื่นได้มีความสุขและพบความสำเร็จ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของฉัน ข้อ แปดสิบหก เวลาที่เป็นผู้ให้ หากผู้รับไม่ยินดีที่จะรับความช่วยเหลือ ฉันจะรู้สึกว่ามันเป็นความล้มเหลวของตัวฉัน ข้อ แปดสิบเจ็ด ฉันเป็นคนแข็งๆที่ไม่ชินกับการรับน้ำใจของผู้อื่น ข้อ แปดสิบแปด นอกจากคนที่ฉันชอบแล้ว ฉันไม่คิดที่จะสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมกับคนอื่น ข้อ แปดสิบเก้า หลายๆ ครั้งที่ฉันรู้สึกเหงาอย่างรุนแรง ข้อ เก้าสิบ คนส่วนใหญ่ยินดีที่จะบอกเล่าปัญหาที่พวกเขาประสบให้ฉันรับฟัง ข้อ เก้าสิบเอ็ด ฉันไม่เพียงแค่พูดหวานๆไม่เป็น คนอื่นยังรู้สึกว่าฉันเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นที่บ่นไม่หยุดอีกด้วย ข้อ เก้าสิบสอง ฉันมักจะกังวลว่าอิสระถูกพรากไป ด้วยเหตุนี้จึงไม่ชอบที่จะให้คำมั่นสัญญากับคนอื่น ข้อ เก้าสิบสาม ฉันชอบบอกเล่าทุกสิ่งที่ฉันทำและทุกอย่างที่ฉันรู้ให้คนอื่นรับฟัง ข้อ เก้าสิบสี่ ฉันมักจะเห็นด้วยกับสิ่งที่คนอื่นรู้ และสิ่งที่คนอื่นทำเพื่อฉันอย่างง่ายดาย ข้อ เก้าสิบห้า ฉันต้องการความถูกต้ององอาจ ต่อให้ต้องเกิดความขัดแย้งกับคนอื่นฉันก็ไม่สน ข้อ เก้าสิบหก ฉันยึดมั่นในความยุติธรรม บางครั้งฉันจะสนับสนุนฝ่ายที่เสียเปรียบ ข้อ เก้าสิบเจ็ด ฉันใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ข้อ เก้าสิบแปด ฉันมักจะรู้สึกซึมเศร้าและชินชามากกว่าโมโห ข้อ เก้าสิบเก้า ฉันเกลียดคนที่ชอบรุกรานหรือมีอารมณ์แปรปรวนจนเกินเหตุ ข้อ หนึ่งร้อย ฉันเป็นคนอารมณ์แปรปรวน ในหนึ่งวันจะมีทั้งความสุข ความเศร้า ความโมโห สลับกันไปมา ข้อ หนึ่งร้อยหนึ่ง ฉันไม่ชอบให้คนอื่นรับรู้ความรู้สึกและความคิดของฉัน นอกเสียจากว่าฉันเป็นคนบอกพวกเขาเอง ข้อ หนึ่งร้อยสอง ฉันชอบความสัมพันธ์ในแบบที่มีการกระตุ้นและความตื่นเต้น ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในแบบที่มั่นคงหรือพึ่งพาได้ ข้อ หนึ่งร้อยสาม น้อยมากที่ฉันจะใช้หัวใจในการรับฟังความรู้สึกของคนอื่น ฉันแค่ชอบที่จะพูดเล่นซุกซนหรือพูดเรื่องตลกเท่านั้น ข้อ หนึ่งร้อยสี่ ฉันเป็นคนมีกฎระเบียบในตนเองสูง ระเบียบเป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉันมาก ข้อ หนึ่งร้อยห้า ยากมากที่ฉันจะค้นพบความสัมพันธ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าตนเองถูกรักอย่างแท้จริง ข้อ หนึ่งร้อยหก ในการจบความสัมพันธ์กับใครสักคน ถ้าไม่ใช่วิธีบอกฝ่ายตรงข้ามตรงๆ ฉันก็จะใช้วิธีกระตุ้นให้เขาโมโห จนเขายอมไปจากฉันด้วยตนเอง ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ด ฉันอบอุ่นนิ่งเงียบ ไม่โอ้อวดตนเอง ไม่ชอบแข่งแย่งกับผู้อื่น ข้อ หนึ่งร้อยแปด บางครั้งฉันน่ารักอ่อนโยน บางครั้งแสนจะหยาบคาย คนอื่นมักจะเดาไม่ถูก ทั้งหมดนี้นะคะก็คือแบบทดสอบทั้ง หนึ่งร้อยแปด ข้อนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จ หนึ่งร้อยแปด ข้อแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตารางที่เราจะมารวมคะแนนกัน ซึ่งการรวมคะแนนตารางตรงนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะคะ ก็จอยขออนุญาตนะคะที่จะ อืม อธิบายในเรื่องของตารางแล้วก็การรวมคะแนนในคลิปถัดไป ซึ่งอาจจะต้องใช้วิธีการทำเป็นวิดีโอเพื่ออธิบายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยอธิบายด้วย ด้วยคำพูดค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะได้ทำแบบทดสอบทั้ง หนึ่งร้อยแปด ข้อแล้ว ใครทำเสร็จแล้วนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกจอยหน่อยว่าทำเสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะเห็นว่ามีแบบหลายๆคนนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ แล้วก็ทำตาม ทำตามแบบทดสอบนี้นะคะ จะจะได้เป็นแรงกระตุ้นนะคะ <laughs> ให้จอยรีบไปทำคะแนนตารางคะแนนมาให้ เพราะว่าบอกแล้วว่าตารางคะแนนตรงนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะ ต้องอธิบายแล้วก็มีการเขียนเป็นวิดีโอให้ทุกคนเข้าใจเพื่อที่จะได้รวมคะแนนได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็สำหรับ อ่า คลิปนี้นะคะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าถ้าใครทำแบบทดสอบนี้แล้วอย่าลืมส่งไปให้เพื่อนๆของคุณทำด้วยเพื่อที่ว่าถ้าเรารู้ว่าใครนะคะเป็น อ่ หมายเลขเดียวกันกับเรานะ เราจะได้ลองแบบสังเกตพูดคุยกับคนคนนั้น แล้วเราจะได้เข้าใจในลักษณะของนิสัยแบบนั้นได้มากขึ้นค่ะ แล้วในวิดีโอถัดไปนะคะ เราจะมาเป็นวิดีโอที่มีภาพนะคะ เพราะว่าจะต้องอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดมากมากๆเลย อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นนะคะ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครทำเสร็จแล้ว หนึ่งร้อยแปด ข้ออย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่สละเวลารับฟังจนจบถึงตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ครูจอย Business Expert ค่ะ ขอบคุณค่ะ